สัตว์พวกนี้จำไว้เลยนะครับ ไม่มีโครโมโซมเพศ มันถึงได้ออกข้อสอบบ่อยไง มันเป็นตัวประหลาด อีตัวประหลาด
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU TUTOR อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
การกำหนดเพศแบบนี้ออกข้อสอบค่อนข้างบ่อยนะครับ ระบบนี้เราเรียกว่าการกำหนดเพศแบบ parthenogenesis parthenogenesis ถามว่าพบในไหนบ้าง เขาบอกว่าพบในแมลงอันดับ ปกติแล้วสิ่งมีชีวิตเราจะใหญ่สุดที่ kingdom นึกภาพออกนะครับ มันจะใหญ่สุดที่ kingdom นะครับ จาก kingdom ก็จะย่อยลงมาเป็น
ไฟลัม ไฟลัมเป็น class class แล้วก็มาออเดอร์
เวลาแปล
คือใหญ่สุดคืออาณาจักร ย่อยลงมาก็คือไฟลัมไม่มีคำแปลนะครับ เป็นคลาสก็คือชั้น ออเดอร์คืออันดับเนี่ยครับ
แมลงในอันดับ Hymenoptera ถามว่ามีตัวอะไรบ้างเนี่ย ในแมลงในอันดับนี้มีอะไรบ้างคำตอบก็คือมีผึ้งต่อแตนมดตั๊กแตนแต่ต้องเป็นตั๊กแตนกิ่งไม้นะจ๊ะ เป็นตั๊กแตนปาตังก้าอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้าตั๊กแตนปาตังก้าเมื่อกี้มันจะเข้ารูปแบบ XX กับ X0 โอเคปะสัตว์พวกนี้จำไว้เลยนะครับ ไม่มีโครโมโซมเพศ มันถึงได้ออกข้อสอบบ่อยไง มันเป็นตัวประหลาด อีตัวประหลาด แล้วมีอะไรล่ะเขาบอกว่ามันจะต่างกัน แล้วจะรู้ไงอะไรเป็นตัวผู้อะไรเป็นตัวเมียถูกไหมชีวิตมันก็แบบบัดซบมากอะ เขาบอกว่าผึ้งตัวผู้เนี่ยจะมีโครโมโซมเป็นแบบแฮปพลอยด์ส่วนผึ้งตัวเมียจะมีโครโมโซมเป็นดิพลอยด์แฮปพลอยด์คือจำนวนโครโมโซมเป็น N เดียวเป็น N เดียว N เดียวหมายถึงเป็นคู่ไหมครับ ไม่เป็นก็จะเป็นโครโมโซมเดี่ยวๆถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็น 2N ก็คือดิพลอยด์โครโมโซมจะเป็น คู่นั่นเองนั้นผึ้งตัวผู้จะมีโครโมโซมครึ่งเดียวคือ N แล้วผึ้งตัวเมียจะ double เป็น 2N ผึ้งปกติแล้วเนี่ยผึ้งตัวผู้มีโครโมโซมเป็น N เดียวถูกปะผึ้งตัวผู้จะมีโครโมโซม 16 แท่ง ส่วนผึ้งตัวเมียจะมีโครโมโซม 32 แท่ง เห็นไหมพอผึ้งตัวผู้มีโครโมโซมเป็น N เดียว และผึ้งตัวเมียจะมีโครโมโซมเป็น 2N อ้าวแล้วทำไม ผึ้งตัวผู้มาถึงมีโครโมโซมแค่ N เดียวล่ะคำตอบก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยผึ้งน้อยเนี่ยนะครับ มันก็จะมีชีวิตของมันอยู่นี่แหละ แล้วมันก็จะคลอดไข่ออกไข่ วางไข่ ยุงป่ะเนี่ย ผึ้งมันเรียกอะไรวะออกไข่แล้วกัน ก็ออกไข่มาผึ้งอะไรออกไข่ครับ เป็นผึ้งตัวเมียถูกไหมผึ้งตัวเมียก็จะมีหน้าที่ออกไข่ ทีนี้ไข่จัดเป็นเซลล์ร่างกายหรือจัดเป็นเซลล์สืบพันธุ์ครับ ไข่ต้องจัดเป็นเซลล์สืบพันธุ์พอไข่ถูกจัดเป็นเซลล์สืบพันธุ์ปุ๊บไข่ก็จะมีโครโมโซมเป็น N เดียวถูกไหม เหมือนไข่ในผู้หญิงอ่ะ egg คุณผลิต egg มาเดือนละฟองอ่ะคุณก็เป็น N เดียวถูกไหมแล้วคุณก็รอสเปิร์มจากเพศชายอีก N หนึ่งรวมกันได้ตัวมนุษย์ขึ้นมาใหม่โครโมโซมจะกลับเป็น 2N ถูกไหมครับ egg ก็เหมือนกันผึ้งตัวเมียก็วาง egg มาถ้าเป็น egg ของคนถ้าเป็นไข่ของคนหรือไข่ของไก่ถ้าไข่ของเป็ดไข่ของนกกระทาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าไม่มีตัวผู้มาผสมไข่ก็จะทำไมครับไม่ได้รับการเจริญไปเป็นตัวอ่อนถูกปะเราก็จะกินไข่เราเรียกว่าไข่ลมถูกไหมอย่างไข่ไก่ก็คือไข่ของไก่ที่ไม่มีตัวผู้มาผสมมันก็เลยไม่กลายเป็นตัวก็เลยเป็นไข่ลมถูกปะแต่ถ้าไข่ไก่ที่มีตัวผู้มาผสมมันก็จะกลายเป็นไข่ข้าวเคยเห็นไหมที่เขาเอามาขายแงะออกมามีเหมือนตัวไก่ด้วย แต่ผึ้งเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดครับผึ้งเนี่ยถ้าไข่เฉยๆไม่ได้รับการปฏิสนธิกับสเปิร์มถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นก็เป็นไข่ลมฝ่อไปแล้วไม่เกิดตัวใหม่แต่ถ้าเป็นผึ้ง advance เว้ยไฮโซ ไข่เฉยๆก็เจริญกลายเป็นผึ้งได้และผึ้งตัวนั้นจะกลายเป็นผึ้งตัวผู้เท่านั้นจำไว้นะครับจะกลายเป็นผึ้งตัวผู้เท่านั้น เพราะอะไรครับเพราะว่าโครโมโซมของตัวเมียจะมี32ถูกไหมเวลามันแบ่งไข่32เนี่ยคือ 2n พอไข่ n เดียวเลยมีโครโมโซมกี่แท่งครับ16แท่งพอไม่ได้รับการปฏิสนธิเจริญไปตัวผู้ก็จะมีโครโมโซมเท่ากับเท่าไหร่ครับ16แท่งเช่นเดียวกัน get ยังว่าทำไมโครโมโซมของตัวผู้ต้องเป็น16ว่ามันเกิดจากไข่ที่ไม่ได้รับการปฏิสนธิแต่ถ้าไข่มันต้องการการปฏิสนธิไข่บวกกับสเปิร์ม ซึ่งสเปิร์มก็มีโครโมโซม N 1เหมือนกันพอรวมกันได้โครโมโซมกี่ N ครับ N บวก N ได้ 2N นะครับได้ 2N โครโมโซมก็จะกลายเป็น32และผึ้งที่เกิดขึ้นก็จะได้กลายเป็นผึ้งตัวเมียนี่คือกระบวนการของมัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอผึ้งเนี่ยเราก็จะได้ยินคำว่าผึ้งนางพญาถูกไหมผึ้งนางพญามีหน้าที่ออกไข่ครับปกติแล้วผึ้งนางพญาจะเป็นผึ้งที่ไม่สัมสอนฉันจะไม่ปฏิสนธิกับใครทั้งนั้นเพราะมันจะได้ไม่ปฏิสนธิออกมาได้ผึ้งตัวผู้แล้วผึ้งตัวผู้ก็จะเรียกว่าโดรนก็คือผึ้งงานเคยได้ยินปะแต่พอนางพญาวันไหนที่แบบมันอ่อนแอแล้วไม่ไหวแล้วฉันคิดว่าอีก 2-3 วันฉันจะตายอีก 2-3 เดือนฉันจะตายมันถึงจะไปสืบพันธุ์กับตัวผู้เพื่อให้ผึ้งตัวเมียออกมาและมันก็จะกลายไปเป็นนางพญาต่อไป เพราะฉะนั้นสาเหตุที่ทำไมผึ้งนางพญาถึงมีตัวใหญ่มันไม่ได้ไฮโซอะไรหรอกครับแต่เพราะว่าผึ้งตัวเมียมันมีโครโมโซมเป็น 2N ก็คือ32แท่งถูกไหมโครโมโซม32แท่งขนาดตัวมันก็ต้องใหญ่กว่าผึ้งตัวผู้ซึ่งมีโครโมโซมแค่16แท่งอยู่แล้วนี่คือวงจรของผึ้งเราเรียกกระบวนการแบบนี้ว่า parthenogenesis นี่เรียกกระบวนการแบบนี้ว่า parthenogenesis